ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับมื้อนี้น้อยโคกกลางกสิพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมงาทาบนะครับที่ได้ทาบไปลงไปใต้คลิปก่อนๆนะครับตั้งเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ฮอดกำหนดนะครับฮอดเวลาที่ว่าจะมาตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็คือบ่าวจอยบ่าวก่อยบ่าวเอ็มนะครับเพิ่นก็มาเช็คเรียบร้อยแล้วครับผมก็สิมาเปิดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่า ประมาณส่ำใดนะครับที่เราต้องมาเช็คมาเปิดอากาศให้นะครับก็เชิญชมได้เลยนะครับ เอาไปปรับใส่ในบ้านเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าเบาจอยเบาก่อยเพิ่นมาเปิดแล้วครับเพิ่นมาเช็คแล้วครับนี่เบาทิดมาใกล้ๆด้วยพี่น้องเบิ่งดู ก็สิเปิดประมาณส่ำนี้นะครับบ่เปิดหลายครับนี่ อากาศให้อากาศเข้าน้อยนึงครับนี่ ให้เข้าหน่อยนึงนะครับ แต่ก่อนนะครับ อันนี้ก่อนที่เปิดนี่เพิ่นก็สิเฮาก็สิมาเอามือใส่มือนะครับค้ำเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันเกิด เอ้ยมันแตกยอดหรือยังนะครับว่ายอดน้อยยอดใหญ่ส่ำใดนะครับก็สิเปิดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับนี่ คือว่าถ้ามันแตกแล้วเพิ่นก็สิเปิดนะครับ เปิดถุงนี่ครับ เปิดออกครับ เปิดเบิ้งพร้อมนะครับ ว่ามันติดเชื้อราติดหยังบ่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้พันพันเงาถุง นะครับ นี่ครับเปิดออกนี่ครับงามครับงามพี่น้อง ครับนี่ก็ติดแล้วครับนี่เปิด นี่ครับติดแล้วครับนี่ งามครับ อันนี้คือว่ามันถือไอ้ถือแดดลวกว่าไปยังครับบ่ต้องย่านมันตายมันก็เกิดไหมครับแต่มันติดขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ก็ประมาณเกือบเดือนครับเกือบเดือนนะครับได้มาเปิดคือว่าบ่ติดเชื้อราบ่ติดหยังเขาก็ปิดไว้คือเก่านะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับขั้นตอน การเช็คเช็คงาทาบนะครับ งามครับงาม โอ้ถุงไงบ่ติดเปิดผิดถุงละ ยอดหักซะเนาะจับใส่ นี่นะครับเขาก็คำคำเบิ่งประมาณนี้นะครับ นี่ครับคือติดเบิดแล้วนะครับนี่ติดเบิดทุกต้นแล้วครับนี่ เขาคำเบิ่งนี่ก็ฮู้ว่ามันติดนะครับมันสิเป็นยอดมันสิมีงานะครับใส่มือคำเบิ่งนะครับนี่เพิ่นก็เปิดแล้วครับเบ้าไว้ไว้จ่อยเพิ่นเปิดเบิดแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไม้นะครับพี่น้อง มาเบ้าติดพาพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้เลย ติดเกือบเบิดทุกต้นแล้วครับนี่นี่ต้นงามๆครับ เบิ่งงาพี่เบ้าติด งามน้อย นี่ครับ อันนี้ก็ติดครับเพิ่นเปิดแล้วก็สิเปิดถุงหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับงานนี้ นะครับ ทาบนี่เขาต้องทาบช่วงหน้าร้อนนะครับพี่น้อง การทาบกิ่งนะครับให้ทาบหน้าร้อนนะครับ มันสิติดดีนะครับทาบหน้าร้อน นะครับ เปิดได้ครับแต่เปิดได้บ่โดนครับ นี่ครับติดเบิดแล้วครับนี่ติดทั้งสามงาเลยครับ อย่างงามเลยครับนี่ ทาบสามกิ่งก็ติดสามกิ่งเลยนะครับ เขาก็สิมาเปิดถุงออกหน่อยนึงนะครับ คือเปิดเช็คเบิ้งนะครับว่ามันติดเชื้อราบ่มันติดบ่นะครับที่แรกเขาก็ค้ำมันก็สิค้ำเบิ้งก็สิหูนะครับว่ามันเกิดบ่เกิดนะครับ การที่ว่าเขาสิมาเปิดถุงนะครับมาเช็คงาทาบนี่ให้ให้เปิดตอนเช้าๆนะครับช่วงอากาศบ่ร้อนนะครับ กับตอนแลงนะครับ อากาศตอนเย็นนะครับบ่แม่นเปิดตอนอากาศร้อนนะครับแต่ ถ้าเกิดตอนอากาศร้อนๆนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ ยอดพันธุ์เขานี่ตกได้นะครับ หรือว่าประมาณที่ว่าแพ้อากาศนะครับ เปิดเบิ่งว่า เดี๋ยวเขาก็ปิดไว้คือเก่านะครับ บัดนี้เขาก็สิรออีกรอบนึงนะครับ พี่น้อง คือว่าให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนึงอีกจักอาทิตย์นึงนะครับ อีกอาทิตย์นึงเขาก็สิมาเปิดนะครับ มาเปิดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเปิดซ้ำนี้ก่อนนะครับ เปิดให้เปิดให้เพิ่นรับ ให้เพิ่นรับให้มีอากาศหน่อยนึงนะครับ เข้าไปซะก่อนคือว่าระบายอากาศออกหน่อยนึงนะครับ พอได้อีกอาทิตย์นึงนะครับคือว่าแตกประมาณนี้ได้อีกอาทิตย์นึง เขาก็สิมาเปิดออกอีกประมาณนี้เลยนะครับนี่ คือว่าเปิดออกอีกประมาณเซนหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เปิดออก เปิดให้อากาศเข้าใหญ่กว่าเก่านะครับ ประมาณเซนหนึ่ง แล้วอีกอาทิตย์ต่อมาเขาก็สิมาเปิดเปิดฝั่งนี้นะครับ อีก เปิดฝั่งนี้ซ้ำกันเลยครับบัดที่นี่ เปิดเส้นหนึ่งซ้ำกันเน้นเปิดได้ไงประมาณนี้เลยครับนี่ เปิดให้เป็นเส้นหนึ่งสิแล้วครับนี่ซ้ำกัน พอเปิดซ้ำนี้แล้วเขาก็สิ เปิดซ้ำนี้แล้วเขาก็สิมันเขาก็มาเช็คอีกรอบนึงนะครับให้มันดันนะครับให้มันดันถุงขึ้นมานะครับ ให้ยอดดันถุงขึ้นมาบัดนี้เขาก็เปิดออกเบิดแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทาบกิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งอีกอีกร่องนึงนะครับที่เพิ่นเฮ็ดกันอยู่นะครับพวกบ่าวจอย ครับกับประมาณนี้เลยนะครับมาเช็คงาทาบครับนี่เบ้าก่อยนะครับ เบ้าก่อยเพิ่นก็เช็คนะครับ ตัวนี้ก็ติดงามครับพี่น้อง จะเฝ้าปิดเบ้าก่อยพี่น้องเบิ่งก่อน นะครับเบ้าก่อย ครับกับประมาณนี้นะครับก็ติดนะครับ ตัวนี้ก็คือสามยอดนะครับ ยอดนี้ติดงามแล้วครับนี่ นี่ครับ อีกยอดนี้ก็กำลังขึ้นครับกำลังแตก นี่ครับสองยอดนี้กำลังแตกครับนี่ นี่ครับกำลังแตกนะครับช่วงนี้ครับ นี่ครับวิธีการเปิดกา ปิดเลยบ่ก่อยบัดเนี่ย คือว่าเขาก็เปิดโดนบ่ได้นะครับ เปิดจังหน่อย เปิดเช็คเบิ้งนะครับ แล้วเขาก็ปิดไว้นะครับ นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนเปิดเขาก็ต้องเปิดตอนอากาศเช้านะครับแดดเขาก็ต้องหยุดนะครับ เพราะว่าเปิด เปิดตอนแดดๆบ่ได้นะครับ ยอดบักม่วงมันสิลวกคือว่ามันสิแพ้อากาศนะครับ ถ้าเปิดก็ให้เปิดตอนเช้าๆกับ อากาศตอนแลงนะครับ เปิดแล้วเขาก็ปิดไว้คือเก่านะครับเปิดเบิ่งว่ามันติดเชื้อราบ่ติดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็เปิดเบิ่งสุงาสุงานะครับ นี่ครับ นี่ครับ กะซ้ำเมื่อกี้เขายังบ่เปิดนะครับขันแตกซ้ำเมื่อกี้เขาบ่เปิดครับ เขาบ่เปิดอากาศนี่ครับก็เริ่มแตกงามแล้วครับนี่ ติดอยู่ครับนี่ติดอยู่แต่ว่างามอยู่ครับนี่แต่ว่ามันยังได้แตกเบิดกันซ้ำนี่ยังได้เปิดถุงนะครับพี่น้องบ่ต้องให้อากาศเข้านะครับกันซ้ำนี่ นี่ครับ คือว่าแตกแตกซ้ำนี่เขาบ่เอาอากาศเข้านะครับนี่นี่ครับ ต้องให้มันใหญ่ๆแบบตัวแรกนะครับให้ใบมันแข็งแรงจังหน่อยนะครับเพื่อเปิดอากาศเข้านี่ครับ ก็งามดีนะครับบ่มีการติดเชื้อรานะครับแห้งอาปิดบ่กอยบันนี่ครับ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ เช็คงาทาบนะครับงาทาบบุกม่วงนะครับ อันนี้ก็อายุที่ทาบไว้นี่ก็ประมาณเกือบเดือนครับ นั่นก็ถึงเดือนดีแล้วครับก็ประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อนะครับก็มาเช็คนะครับเพราะอากาศร้อนมันติดเร็วนะครับ อากาศร้อนๆมันติดเร็ว นะครับ มื้อนี้ก็สิ มื้อนี้ก็มาเช็คแค่ว่าเช็คแค่หาร่องนะครับ เช็คหาร่องเพราะว่า เช็คเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับถ้าอาทิตย์ต่อไปเขาก็ค่อยเช็คใหม่สินะครับเบ้าอาทิตย์ก็ เช็คอยู่ร่องนี้นะครับเอาเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งเบ้าอาทิตย์ติดบ่นี่ยอดนี่ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ นี่ครับก็แตกอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้แตกหลายนะครับนี่ ก็สิปิดไว้สักก่อนนะครับนี่ บ่บ่ตายครับติดเบิดแล้วครับแต่ว่ามัน คือว่าแล้วแต่อายุมือเขาทับ เดี๋ยวทับซ่านะครับก็ปิดไว้คือเอานะครับตัวนี้คือเขาบ่เปิดอากาศนะครับ ถ้ามันแตกอะไรเขาค่อยสิเปิดนะครับ นี่ครับมีแต่ยอดงามๆครับติดเบิดครับบ่ต้องยันบ่ติดครับพี่น้องมันเขา เขาทับอากาศร้อนๆนี่มันติดเร็วนะครับ กับประมาณนี้เลยนะครับ ทับ งาทับนะครับไม่เช็คงาทับครับ นี่ครับ เบ้าก่อยบางงานนี่ดูเบ้าก่อย นี่ครับเบ้าก่อยมันก็จะเปิดอีกนะครับงานนี่ คือว่าเช็คทุกต้นนะครับเปิดเบิ่งทุกงานะครับ นี่ครับโอ้ตัวนี้ก็ขึ้นงามอยู่ครับงามอยู่ นี่ก็ยังบ่เปิดครับนี่ก็ยังบ่เปิดนะครับซ้ำนี่ ซ้ำนี่ยังบ่เปิดอากาศนะครับเพราะว่าถือว่ามันน้อยอยู่นะครับก็สิปิดไว้คือเก่านะครับนี่ นี่ครับ ปิดไว้คือเก่านะครับ เพราะว่ามันบ่อย มันทันใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งที่ว่าทาบก้อนหมูแรกๆนะครับมันก็สิงามมันก็สิแตกใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับไปเบ้าอาทิตย์ไปเบิ่งพาพี่พาน้องไปเบิ่งคนไป ที่ทาบตอนแรกๆเลยนะ นี่แหละครับกสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ที่ว่าทาบก้อนหมูนะครับเริ่มทาบเลยนะครับร่องนี้ครับ สองร่องนี้จะทาบก้อนหมูนะครับเป็นร่องที่ว่าเริ่มทาบนะครับกสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันงามส่ำใดนะครับ ตัวนี้เปิดไปไงไปค้ำมึงเบาทิศมันจะค้ำมึงก่อนนะครับว่ามันติดบ่ติดนะครับ นี่ครับ เขาก็ใส่มือค้ำมึงติดบ่เบาทิศ ติดครับเดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าติดงามมันเพิ่นว่า นี่ครับ ตัวนี้ก็ยังอยากน้อยอยู่ครับตัวนี้บ่เปิดครับ บ่เปิดอากาศบ่เปิดถุงนะครับก็ปิดไว้คือเก่านะครับแค่ว่าเขาเปิดเบิ่งซื่อว่า มันติดเชื้อราติดหยังบ่นะครับนี่ครับ งามครับงามปิดไว้คือเก่าครับ เปิดโดนบ่ได้ครับ คือว่าเขาเปิดเขาเช็คเบิ่งแป๊บนึงนะครับก็คือว่าเปิดได้ก็อย่าให้มันโดนนะครับเฝ้าปิดนะครับ ถ้าตัวใดที่ว่ามันติดงามแล้วเขาก็สิปิด เออปิดไว้แล้วเขาก็เปิดอากาศให้มันนะครับ นี่ครับก็ ค้ำเบิ่งแล้วเขาก็สิเปิดนะครับ พาพี่พาน้องมาชมนะครับ คุณครับติดครับงามครับตัวนี้พี่น้องเบิ่งครับ ติดเบิดครับนี่ มีเชื้อราบ่เบาติด นี่ครับบ่มีเชื้อราแล้วครับติดมีแต่ยอดงามครับติดเบิดครับนี่
มันเป็นยางที่มันติดดีอยู่
ยางมันติดดีเพิ่นว่าครับนี่เขาก็เปิดแป๊บนึงแล้วเขาก็สิปิดไว้นะครับพี่น้อง ออกจังหน่อยหรือเบาทิศ ไทยแบบงามให้พี่น้องเบิ่งดู ยกถุงขึ้นอีกเบาทิศ นี่ครับ ยอดงามๆเลยนะครับ ยอดงาทับนะครับ
ตาตัวนี้มันหน่อยโพด
นี่ครับเอาปิดเบาทิศบัดเปิดโดนบ่ได้ครับ นี่แหละครับกับวิธีการเปิดนะครับเขาก็ต้องมาเปิดมาเช็คตอนเช้าๆนะครับ ที่ว่าอากาศมันยังข้างในร้อนนะครับหรือว่า ช่วงแล้งนะครับช่วงกำลังสิมืดนะครับให้อากาศเย็นๆจักหน่อยครับ พอเขาเปิดแล้วก็ปิดไว้คือเก่านะครับ เปิดเช็คนะครับหรือว่าถ้าเขามั่นใจแล้วว่าบ่ติดเชื้อราเขาเปิดไปหลายถุงแล้วนะครับ เปิดไปหลายต้นแล้วมันบ่มีเชื้อราบ่ติดเชื้อราเขาก็แค่ว่าใส่มือค้ำๆมึงก็ฮู้นะครับ ว่ามันแตกใหญ่แล้วเขาก็เขาก็ปิดเลยนะครับเอเปิดอากาศเข้าเลยนะครับบ่ต้องเปิด บ่ต้องเปิดถุงนะครับ นี่ครับ ครับกับ ประมาณนี้แหละครับ
ผักชี
ครับก็สิประมาณนี้แหละครับ ก็ปิดไว้เลยนะครับนี่ครับปิดแล้วก็เปิดนะครับนี่ คือตัวนี้เพิ่นมาเปิดแล้วครับเบาจอยกับเบาเอ็มเบาก่อยเพิ่นเปิดแล้วครับนี่ นี่ครับคือว่าถ้ามันติดใหญ่ซ้ำนี้เขาก็เปิดนะครับเปิดหูประมาณนี้นะครับนี่ เบาทิศพี่พี่น้องมึงดู นี่ครับเขาก็เปิดออกประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับ เปิดนิดนึงครับเปิดเพราะได้ให้อากาศเขาได้นะครับนี่ครับซ้ำนี่นะครับ วิธีการเปิดครับ เปิดอากาศเขานะครับ เขาก็รออีกอาทิตย์ต่อไปนะครับค่อยสิมาเปิดอีกประมาณเส้นหนึ่งนะครับ เปิดให้มันกว้างขึ้นอีกประมาณเส้นหนึ่งหรือว่าเส้นครึ่งประมาณนั้นนะครับ นี่ครับกับประมาณนี้นะครับกับปิดไว้นะครับงามๆครับคลิปนี้ก็ น้อยโคกกลางก็สิขอจบแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ น้อยโคกกลางครับ ก็ที่ไทยพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลาหรือว่า มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ การเช็คยอดนะครับ น้อยโคกกลางที่พาพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ จนกลัวพุ่นแหละครับสิสิใหญ่นะครับ จนสิทาบใหญ่ประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับทาบติดแล้วก็แต่งกิ่งแต่งหยังก็สิพาพี่พาน้องนะครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับเพราะได้ไปปรับใส่ในบ้านเฮานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับเพิ่นก็สิเช็คไปนะครับเบ้าทิศทางนี้ทางนี้มันเบ้าเอ็มครับ ทางนี้มันเบ้าเอ็มอุดรครับนี่นี่ครับก็เช็ค นี่ครับอันนี้ก็ติด ติดงามอยู่ครับนี่สองสองกิ่งครับกิ่งหนึ่งก็กำลังแตกครับซ้ำนี่ก็เปิดได้อยู่ครับนี่เปิดอากาศได้ครับนี่ เพราะว่ามันติดแล้วครับสองกิ่ง นี่ครับ
ฝีมือเอ็มอุดรครับเนี่ย
ครับงามแล้วเพิ่นว่าฝีมือเอ็มอุดรนั่นครับนี่เอ็มอุดรเป็นผู้ทาบนะครับร่องนี่ครับ นี่ครับงามๆเลยครับ นี่แหละครับกับประมาณนี้แหละครับ เวลาก็สิปิดไว้นะครับ คุณกับทางหนึ่งเบาทิดว่างามหลายนะครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับมีแต่ยอดงามๆครับติดเบิดครับติดเบิด ที่ทาบมาติดเบิดนะครับนี่บ่ถึงเดือนครับนี่ตัวนี้บ่ถึงเดือนครับมีแต่ยอดงามๆนะครับพี่น้อง นี่ครับมีแต่ยอดงามๆเลยครับติดเบิดสุดยอดเลยครับ กิ่งทาบนะครับ
จักหน่อยสิออกน้ำตาล
เดี๋ยวก็สิออกน้ำตาแล้วครับบ่าวอาทิตย์ว่าเดี๋ยวมันที่แตกออกอีกนะเพิ่มอีก กับประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คงาทาบครับแล้วก็ปิดไว้นะครับอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิมาเปิดขยายอากาศเขาอีกนะครับ ครับคลิปนี้ก็น้อยโคกกลางก็สิขอจบขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube น้อยโคกกลางนะครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามน้อยโคกกลางนะครับ ในการทำงานในอิสราเอลนะครับ แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ ก็แต่ละมือก็ เฮ็ดงานบ่คือกันนะครับถ้ามีเวลามีโอกาสน้อยโคกกลางก็สิถ่ายให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ อยู่นำกันไปโดนๆนะครับ คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ